โอเคครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอน ติดตั้งตัว cluster นะครับผม ก็คือตอนแรกเนี่ย เราทำ AD ไปแล้ว ต่อมาต้องทำ cluster ครับผม คือทุกเครื่องเนี่ยต้องอยู่ใน cluster failover cluster เดียวกันนะครับผมถึงจะทำได้ ครับก็ ตอนนี้นะครับ ตอนแรกที่ผมบอกว่าผมจะทำ SQL 3 เครื่องเนี่ย ผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมทำ4เครื่องเลยดีกว่า ก็ผมจะมี AD 1 เครื่องนะครับ มี SQL 4 เครื่องนะครับผม IP ตามนี้เลย นะครับ ก็จอย AD เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วิธีเช็คว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยจอย AD ครบหรือยังนะครับ ก็ไปที่เครื่อง AD นะครับ ไปที่เครื่อง AD เลย นะครับสักครู่ แล้วก็ที่ Server Manager นะครับผม Tool นะครับ แล้วก็ไปที่ Active Directory User and Computer นะครับ รอสักครู่เครื่องเพิ่งโหลด ครับผมก็มาดูตรงนี้นะครับ คอมพิวเตอร์ เห็นไหมผมจอยละ4เครื่องนะครับ ถ้าจอยถูกแล้วตรงนี้จะเห็นว่ามันขึ้น4เครื่องนะครับ ประมาณนี้ โอเค จบไป AD จบไปแล้วนะครับ ต่อไปผมจะ set up ตัว Windows Cluster นะครับผม ก็ Server Manager ครับผม Add Role and Feature รอสักครู่ครับ รอไอ้ที่มันหมุนๆเนี่ย นิ่งก่อนถึงจะกดได้ นิ่งยัง โอเค ก็ next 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 นะครับ 3 next แล้วก็ไปที่ฟีเจอร์นะครับ ฟีเจอร์ไม่ใช่ Server Role นะครับ Server Role ไม่ใช่นะครับ กดที่ฟีเจอร์เลยนะครับ ก็กดปุ๊บจะเห็นว่า Failover Clustering เนี่ยครับผม ติ๊กเลยนะครับ แล้วก็ next ไป แล้วก็ติ๊ก restart is required install นะครับ ทำอย่างนี้ทั้ง 4 เครื่องเลยของ SQL นะครับ AD ไม่ต้องทำนะครับ AD ปล่อยไว้อย่างนั้น ติดตั้งอย่างเงี้ย ทั้ง 4 เครื่องเลยครับผม ก็เดี๋ยวรอสักพักก็จะ complete succeed นะครับผม ก็เดี๋ยว เสร็จแล้วเรามาดูกันต่อ ครับผมก็หลังจากที่ install ตัว failover ไปแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาเซตทั้ง 4 เครื่องนะครับผม รวมให้เข้ามาอยู่ในตัว cluster เดียวกันนะครับผม โดยตอนนี้ผมทำอยู่ที่ SQL 01 นะครับผม ก็ไปที่ Tool นะครับ Failover Cluster Manager ครับผม โอเค รอสักครู่นะครับ ตอนนี้น่าจะช้าเพราะว่าผม run อยู่ 5 เครื่องนะครับผม ช้าหน่อย โอเค แล้วก็ create cluster เลยครับผม กดเลย Next ครับผม เสร็จแล้วแล้วก็ เบลเครื่องครับผม ก็ SQL 01 นะครับ สักครู่ แล้วก็ SQL 02 SQL 03 SQL 04 ครับ โอเค 4 เครื่องนะครับผม แล้วก็ next ครับ โอเค ต้อง run test นะครับ ต้อง run validation test นะครับผม ก็ next ครับผม next ครับ run all test นะครับ recommend โอเค next ไป รอครับผม บน VirtualBox เนี่ยครับผม มันอาจจะมีบางอย่างที่ test ไม่ผ่านนะครับ อย่างเช่นตัว driver size อะไรต่างๆนะครับ อาจจะไม่ผ่านมี warning ขึ้นบ้าง แต่ก็ สามารถสร้างได้นะครับผม แต่ว่าถ้าบน environment จริงเนี่ย บน production เนี่ย ต้องเขียวหมดนะครับ ต้อง 100% หมดเท่านั้น ถ้ามีอย่างอื่นติดเหลืองติดแดงเนี่ย ต้องแก้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเขียวหมดไหมเนี่ย เนี่ยแดงได้ใช่ไหมครับ validate all driver size เนี่ยแดงแหละ มันมีบาง driver ที่เป็นของ VirtualBox ครับผม มันมีปัญหา ไม่ได้มีปัญหาหรอก มัน validate อะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่ผ่าน แต่ก็ไม่ต้องสนใจครับ เราสามารถ ทำ test ได้ สำหรับโซน test อะทำได้ครับผม อันนี้ก็แดงนะครับผม The test pass นะครับ บอกว่าเนี่ยครับ testing ครับ please for test ตึ๊ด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  ก็จะมีผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างนะครับ ก็ finish ไป มันจะให้เราตั้งชื่อ cluster แล้วครับผม ผมก็ตั้งว่า SQL cluster โอเค ตรงนี้นะครับ cluster เนี้ยยังไม่ถึงกับเป็น AG นะครับ หรือว่า availability group เนี่ย ยังไม่ใช่นะครับ บางคนเนี่ยตั้งเป็นแบบเข้าใจว่าตรงเนี้ยมันคือตัว AG และยังนะครับ นี่คือ cluster เฉยต้องตั้งว่า cluster นะครับ อย่าเพิ่งตั้งเป็น AG นะครับ ผิดนะครับ โอเค มันบอกว่า ตัว cluster เนี่ยต้องมี IP ครับผม เรามาดูซิ IP มีอะไรบ้าง ผมจะตั้ง cluster เป็น 220 แล้วกันนะครับ 220 นี่นะครับ โอเค เอาอันนี้ออกนะครับ เอา add storage to cluster ออกก่อน เดี๋ยวค่อยเซตทีหลังนะครับ โอเค next ครับ ก็รอครับผม คิดว่าน่าจะไม่มีอะไร แต่ถ้ามีต้องมาแก้กันว่าจะติดอะไร เพราะว่าจากที่เคยทำมาเคยติดเหมือนกันครับ โอเค you have successful complete the create cluster wizard สุดยอด เนียนมาก finish ครับผม ทีนี้นะครับ เราจะได้แล้ว cluster ชื่อว่า SQL Cluster นะครับผม อยู่ในโดเมน GGWP local นะครับ นี่เลยตามนี้เลย ดู server name นะครับ แล้วก็ดู node ดู node node จะเห็น 4 node นะครับ นี่ up หมด status เป็นไงครับ ไม่ยากใช่ไหม ก็ตอนนี้เรา pool cluster กันได้แล้วครับ 4 เครื่องนะครับผม ก็ IP จะเป็นตามนี้นะครับ จะใช้ IP เปลืองนิดนึง ใช้เครื่องเปลืองนิดนึงนะครับ โอเค ก็สำหรับเรื่อง cluster ก็น่าจะจบแค่นี้ครับผม เดี๋ยวต่อไปเรื่องต่อไปเป็น Witness นะครับ ก็ Witness คืออะไรก็ไปหาอ่านเองนะครับผม เดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวมันจะผิดนะครับผม <laughs> มันเหมือนกับว่าเอาไว้เช็คว่าเครื่องไหน down เครื่องไหน up อะไรประมาณนี้ครับผม คอนเซ็ปต์มันอยู่ประมาณนั้น ก็จริงๆแล้ว Witness เนี่ย อาจจะเป็นอีกเครื่องหนึ่งที่แยกออกมาก็ได้ แต่พอดีผมทำ VM หลายเครื่องแล้ว ผมก็เลยจะเอา Witness เนี่ยไปอยู่ในเครื่อง AD นะครับผม จะไปทำ Witness อยู่ใน AD นะครับ ก็โอเค ล็อกอินสักครู่นะครับ ก็ Witness เนี่ย ผมจะทำเป็นไฟล์แชร์ Witness นะครับผม ก็ผมจะทำโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ชื่อว่าSQL Cluster Witness ละกัน อย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิดแชร์ด้วย ต้องเปิดแชร์ Sharing นะครับ Permission เนี่ย ให้ Object Type นะครับ เลือกเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ใช้ชื่อเป็นชื่อ cluster นะครับผม ชื่อ cluster นะ ไม่ใช่ชื่อเครื่อง SQL 0102 นะ เป็น SQL cluster นะครับ เช็ค name อย่างนี้เลย แชร์ให้ cluster เลยนะครับผม Full Control นะครับ แล้วก็ set security ด้วย set permission ด้วยนะครับ ให้ตัว cluster เหมือนกัน SQL cluster เป็น modify เฉยๆ ไม่ต้อง full control ก็ได้นะครับ ปึ๊บปึ๊บโอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็กลับไปที่เครื่อง 01 นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ Witness มันเป็น none อยู่ เป็น none เราก็ไปที่ more action ครับผม config cluster quorum setting เห็นไหมครับ Config เลยนะครับ next นะครับผม แล้วก็อันเรื่องที่2ครับ select the quorum witness นะครับ แล้วก็เราเลือกเป็น config a file share witness นะครับ File share path เป็นอะไรครับ เป็นเครื่อง AD นะครับ เราก็ลองก่อน AD 01 ตัวนี้นะครับ เรา copy มาเลย แปะเข้าไปปุ๊บ นี่นะครับ witness ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เสร็จแล้วครับผม file share witness นะครับ ตอนนี้ cluster เราน่าจะสมบูรณ์แล้วครับผม ตอนนี้ cluster เราสมบูรณ์มี witness พร้อม ก็เดี๋ยวต่อไปจะไป install ตัว SQL Server แล้วครับผม ที่ทุกคนรอคอยนะครับ